สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ มาพบกับพี่น้องครับ อันคลิปที่ 3 ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เราเดินทางมาที่วัดวังหินครับ บ้านวังหิน ตำบลในเมียง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาครับ ตอนนี้ก็ทีมงานคอนวอยครับ เวลาบ่าย 2 พี่น้องครับ เริ่มตั้งงานแล้วครับ ตอนนี้หัวหน้าทีมครับ ไอ้พี่เอสนะครับ ทีมบ่หลับบ่นอนครับ ได้ทำการนะครับ วางแผนในการที่จะจัดตั้งเวทีครับพี่น้องครับ เพราะว่าการจัดตั้งเวทีก็ต้องมีการวางแผนนะครับพี่น้องครับ ก็ต้องมีการวัดระยะต่างๆนะครับ วัดระยะต่างๆนะครับ นี่ทีมงานเราก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ในการนอนพักผ่อนนะครับพี่น้องครับ อาบน้ำแต่งตัวครับ ห้องน้ำสะดวกสบายสี่ห้องพี่น้องครับ อยู่หลังเวทีครับ เข้าไป ห้องน้ำสะดวกสบายครับพี่น้องครับ สถานที่แล้วก็มีพัดลมให้ด้วย พัดลมใหญ่ครับ เป็นไหน ซ้อมหยังก็ซ้อมหน้างานเลยนี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้แดดฮ้อนๆ แดดฮ้อนเนี่ย ยอด อันนี้คือกะระยะแล้วเด้ ประมาณนี้แหละ ครัวก็อยู่นี่แหละครับพี่น้อง ครัว โอ้ย ฮ้อน รถบัสก็เพิ่งมาฮอดหว่างใดนี่ แล้วว่าพี่น้องเบิ่งครัวกัน มีหยังกิน นอนสบายครับ มีปลั๊กไฟ มีพัดลม ที่พักอย่างดีครับ โอ้ มีตำบักหุ่ง ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ เพิ่นทันได้เฮ็ด โอ้ ข้างหลังก็มีคนมานอน จอดครับ อากาศแดด อะไรอะ ก๋วยเตี๋ยวบ่ อ๋อ ก๋วยจั๊บ
30 บาทนึงมึงเนี่ย
30 บาท ป๊าด แม่น แซ่บเนาะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
หิวข้าวแฮงตอนนี้
ไป
มาไปหากินกันครับ นี่ สุดยอดครับทีมงานเรา นี่เห็นบ่ เพิ่นสิวางรูปแบบไว้ต่างๆ นี่รถลำโพงอยู่นี่ นี่ หม่องนี่คือข้างหน้าเด้ หน้าเวทียื่นถึงนี่เลยนะครับ พี่หน้าเวทีอยู่พี้เลย นี่มุมนี่ครับ หน้าเวที ยาวจนไปฮอดพุ้นครับ เออ โอ้ กลิ่นมันโชยมาไกลเนาะ ทางพุ้นที่เพลงลิขสิทธิ์พี่น้องครับ นี่ หลังจากที่ลงนั่งร้านแล้ว อันนี้คือเวทีวันนี้ก็ข้างหลังหม่องนั้นก็สิเป็นของศิลปินแหน่ เป็นของอันนั้นอันนี้แหน่ แล้วก็บางคนก็อยู่เต็นท์คือเก่าครับ เออ แม่น
บรรยากาศฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนครับ
แฮงค่ำ เออ เดี๋ยวไปแฮงแต่ค่ำ แฮงแต่ฮ้อน คือแล้วมันสิจะฮ้อน มันสิฮ้อน
มันก็ โอ้ มันก็จะฮ้อนแล้วตัวบ่าย 4 5 โมง อีพ่อเราสิไปไสนี่เห็นบ่
พ่อ พี่ชายจ้า
เติมเงิน
โอ้ย
เติมโทรศัพท์
ไปหาย่างเบิ่ง ฟังพุ้นสิเป็นเพลงลิขสิทธิ์ อันนี้ก็พักผ่อนหย่อนขาครับพี่น้องครับ นี่ เอ้ย ฮ้อนแดด อ้าย วิบวับ วิบวับ กินใจก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ ไปกินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ วิบวับ วิบวับ จุกรู จุกรู เพลงลิขสิทธิ์พี่น้อง ไปเลยร้องเพลงใส่จุกรู เอาออกแล้วครับ ออกแล้วครับ อยากออกบ่รู้คือกันครับ อุ้ย ม่วนม่วน นี่แหละครับ อันทางพุ้นก็เป็นรถบัส เออ นี่นะครับ โอ้ สวัสดีครับ
ก๋วยจั๊บร้านใดอะ
บ่รู้ย่าง วัดวังหินครับ
จ้า
โอ้ เอฟซีหลายเลย เอฟซีหลายเลย
พอเราไปจับช่างจ้า
จะไปจับไฟสักสิโดน โอ้ เพลงลิขสิทธิ์พี่น้องครับ สุดยอดดีครับ เพลงลิขสิทธิ์ครับ สุดยอดแฮง เออ เพลงลิขสิทธิ์
ได้ดอกไม้กุหลาบจูบว่าซั่น จูบดอกไม้กุหลาบ ผู้เบาให้ ผู้เบาให้
ที่ใส่ก๋วยจั๊บคือบ่เห็น ร้านค้าก็หลายๆ ครับพี่น้องครับ แล้วบรรยากาศมื้อเละมื้อนี้ครับ ผลงานประจำปีครับ เออ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากทางคณะกรรมการ ทางเจ้าภาพครับ เออ เพื่อจะได้มาทำการแสดงแลงนี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดแฮง สู้ครับชีวิตช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ร้อนเงินครับ ก็ต้องสู้ชีวิตแบบนี้นะพี่น้องครับ สู้ต่อไปตราบใดที่ยังมีลมหายใจครับ พ้อกันคลิป โอ้ แม่นยังบ่ได้ฮอดไปแล้ว โอ้ น้องเว้าไปอีกแล้ว นี่ครับ บรรยากาศวัดครับ ช่วงนี้ก็จะเจอกับทีมงานเราอยู่หน้าวัดนะฮะ อยู่หน้างานนะฮะ สุดยอดครับ โอ้ วิบวับ วิบวับบ่เซาครับ ใส่ถ้วยครับ ถ้วยอันโฟมไหมครับ มีบ่
บ่มี บ่ทันได้ไปซื้อมา
เอาสิ เอาเมื่อกี้มันก็จะใช่ปะ อันนี้คือร้านอะไร ร้านก๋วยจั๊บบ่ อ่ะ
แม่ แม่ ร้านแม่มีถ้วยโฟมใหญ่ไหม มีถ้วยโฟมใหญ่ไหม ถ้วยโฟมใหญ่
นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศร้านค้าร้านขายก็พร้อมแล้ว มื้อแลงก็มาให้กำลังใจครับ บัตรราคา 100 บาทหน้างานครับพี่น้องครับ มาร่วมทำบุญนำกันนะครับพี่น้องครับ วัดวังหินครับ ตำบลในเมียงครับ อำเภอพิมาย จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ แม่น นครราชสีมา พุ้น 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 ทางพุ้น พุ้น ไปเลยครับ ตอนนี้กำลังตั้งฮ้านครับ ตอนนี้บ่าย 2 บ่าย 2 นะครับ คุณแม่ คุณแม่ โอ้ เอาพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ พ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ฮ้อนแดดให้ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ